안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ ช่วงนี้เนี่ยแฟนๆ คือเจอเด็กๆ BABYMONSTER กันบ่อยมากๆเลยนะครับ ล่าสุดนี้เนี่ยก็เพิ่งมีข่าวออกมา แล้วก็รูปภาพคลิปวิดีโอเนี่ยใน Twitter แฟนๆ แชร์กันเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นเจอฮารัม เจออาฮยอน เจอ Pharita อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เจออาสะด้วย เจอจิกิต้าด้วย ขาดเพียงแค่โรรากับรุกะเท่านั้นที่ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆ ยังไม่เจอว่ากำลังเดินเข้าหรือว่าออกตึก YG นะครับ และก็ยังมี Pharita เนี่ยที่แฟนๆ เจอกันแบบว่าเดินอยู่คนเดียวด้วย ดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนคลับนะครับชาวไทยด้วยหรือเปล่า เพราะ Pharita นั้นเนี่ยมีการยกมือไหว้สวัสดีด้วยนะครับ แฟนๆ เนี่ยเจอ Pharita เดินออกมาจากตึก YG Entertainment นะครับ น่าจะเพิ่งซ้อมเสร็จหรือเปล่า เพราะว่ามีการพกของหิ้วของกลับด้วยกำลังเดินทางกลับหอพัก น่าจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับ เพราะแสงก็ดูเย็นๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยใครที่รู้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เรื่องราวน่ารักน่ารักในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นอย่างแรกเลยก็คือยกมือไหว้สวัสดีแฟนคลับนะครับที่แฟนๆเนี่ยบอกว่าเด็กไทยทั้งสองคน ทั้ง Pharita และก็ชิกิต้าเนี่ยเป็นคนที่มารยาทดีมากๆ มีความเป็นเด็กไทยสูงแบบ 100%เลย ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ แต่ว่ามารยาทไทยนั้นก็ไม่เคยลืม เวลาเจอแฟนคลับที่เป็นคนไทยไปเจอน้องๆ หรือว่าไปรอให้กำลังใจเนี่ยก็จะยกมือไหว้สวัสดีอยู่เสมอ ครั้งนี้ Pharita เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆ ออร่าเปล่งประกายสุดๆ และแฟนๆก็ยังบอกว่าน้องเนี่ยสูงมากๆ หุ่นเนี่ยนางแบบชัดๆเลย ถึงแม้ว่าจะใส่เสื้อผ้าที่โคร่งขนาดไหนก็ตาม แต่ก็เห็นเลยว่าเด็กคนนี้หุ่นดีแล้วก็สูงเหมาะกับการเป็นนางแบบสุดๆนะครับ เชื่อเลยว่าเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยจะต้องมีแบรนด์ดังๆ เข้ามาจีบน้อง Pharita เนี่ยเพียบเลยแน่นอน ซึ่งในครั้งนี้นะครับนอกจากจะยกมือไหว้สวัสดียิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเนี่ยก่อนไปก็โบกมือ bye bye เต็มที่เลย เกือบจะเดินไปชนนะครับ เกือบจะเซไปชนคนที่เดินสวนมาแล้ว เกือบปล่อยโกะให้แฟนๆเนี่ยได้ถ่ายกันแล้วนะครับ แต่ว่า Pharita เองเนี่ยยังดึงสติกลับมานะครับ ก็เดินต่อไปแบบไม่ชนใครเลย แล้วก็จากไปนะครับกลับห้องไปพักผ่อน เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับที่แฟนๆเนี่ยเจอเด็กไทยอีกหนึ่งคนแล้วเข้าออกตึกกันเป็นว่าเล่นเลยในช่วงนี้ น่าจะใกล้เดบิวต์เต็มที่แล้วนะครับ ต้องเข้าไปซ้อมเข้าไปประชุม เข้าไปหารือกันอยู่บ่อยๆเลย ยังไงถ้าหากมีความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับ BABYMONSTER เองเดี๋ยวเรานำมาแชร์แน่นอนนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง